เออ โดดไปอีกจ้า เรามาดูกันว่าหมุนฟรีรอบที่2เราจะได้เท่าไหร่นะ เหลืออีก2ทีนะทุกคน ครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้า โอเค จบไปที่เท่าไหร่เรามาดูกันนะจ๊ะ น่าจะรอบที่3แล้วมั้งเนี่ยหมุนฟรีอะ เอาดิ เอาดิ เท่าไหร่เนี่ย เออ 2119
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกม Rabbit Fortune Fortune Rabbit ของค่ายสล็อต PG นะจ๊ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้เรามีทุนมาทั้งหมด 312 นะทุกคน เรามาเริ่มต้นไปกันที่ bet 3เนาะ เพราะทุน 300 มันจะ bet เยอะกว่านี้มันก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวมันจะหมดไวไปไง มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ไม่เข้าเลย มาแล้วจ้ะ ก้อนทองเข้าเต็มกระดานมาแล้วเรียบร้อย อ้าว มาได้ไงอ่ะ เท่าไหร่274นะทุกคน274เลยจ้า เอาหมุนฟรีไปจ้ะ หมุนฟรีไปช่ำๆเลย อ๋ออันนี้เข้าไม่ดีเลยอ่ะเพื่อนๆไม่ค่อยปังเท่าที่ควรนะจ๊ะ เอ้ยมันได้อย่างนี้สิ ไปรางวัลก้อนโตจบไปจ้ะ858จ้ะทุกคน มาอีกหมุนฟรีรอบที่2เอาไหลไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ช่ำๆเลยนะทุกคน ไปจ้ะ อย่างนี้สิมันได้อย่างนี้สิ ทิ้งท้ายไปแบบสวยๆเลยจ้ะทุกคน หมุนฟรี8ทีรอบที่2จัดไปเท่าไหร่เรามาดูกัน 2,050 นะทุกคน เอา วายเข้าจ้ะเพื่อนๆวายเข้าได้ยังไง เอ้า เข้าไปเรื่อยๆเลยจ้ะทุกคน มาอีก172โดดไปอีก โดดไปอีกจ้า เรามาดูกันว่าหมุนฟรีรอบที่2เราจะได้เท่าไหร่นะ เหลืออีก2ทีนะทุกคน ครั้งนี้แล้วครั้งหน้า โอเค จบไปที่เท่าไหร่เรามาดูกันนะจ๊ะ น่าจะรอบที่3แล้วมั้งเนี่ยหมุนฟรีอะ เอาดิ เอาดิ เท่าไหร่เนี่ย 2119ปังมากนะแม่ เอา เข้าไม่หยุดเลยเด้อ156เอา free spin ไม่ต้องเข้านะ แตกนอกจ้ะ หมด auto นี้เดี๋ยวเราพอเลยนะทุกคน ถือว่าเราได้กำไรแล้วพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ นี่ การ์ดทองเต็มกระดานเลยจ้ะ217โอ้ แกก็เข้าเกิน มาอีก150จ้ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจอยากดูคลิปอะไรบอกมาได้เลย จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะ นั่น เข้าไปอีกเต็มกระดานจ้ะ เอาโดดไปอีกดิ โดดไปอีกดิ ทิ้งท้ายไป โอ้โห นึกว่าจะโดดนะ อ้าว การ์ดทองก็ยังเข้าอยู่นะจ๊ะ โอเค ยังไงดีเรา โอเค เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้แล้วกันนะทุกคน ทุน300บวกมา 7,100 แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า